อีก 50 วัน
อยู่ไหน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 
บ้านองบ้านองบ้านองทิ้ง
mark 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 mark
ทิ้งทิ้งทิ้ง
mark ดิ
ทิ้งมันทิ้งมันทิ้ง
มาเอ็ด มาสอง
53 54
มันสี่แล้ว
มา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 
พันตัดสินได้นะพันตัดสินได้นะ
ใกล้ตรงกลาง
ไป
ดู
ทุกคนลุย
ภารกิจฆ่าผีพิธีเดียวนะจ๊ะ
ยังพูดยากเลยหนัก เหมือนกูซ้อมไปแข่งเจเจ
ไม่ยอมแพ้ด้วยดิ
ความพยายามไม่ย่อท้อ
ไอ้เหี้ย
ความไม่ย่อท้อนี้
เปิดไม่เยอะถอเอาดองน้ำด้วย
โอ้
ตกกระจายนึกว่ากงกลาง
เฮ้ยหนองน้ำมันฟาร์มช้าว่ะ
กงกลางนี่คือล้มเลยนะ
เฮ้ยผมเกิดบ้านโอ่งอ่ะผมเกิดบ้านโอ่งอันเอางั้น
บ้านใหญ่ ผมบ้านใหญ่
ผมฟาร์มนะ ไปอ่ะ
อ่า เดี๋ยวดูพี่ให้ตัวอะไร
โอเคโอเคผมฟาร์ม
เบลไม่มี skin
เฮ้ ได้ละงานนี้เฮ้ยสายสินได้ด้วยนะเว้ย
<laughs>
งานนี้นะ
อุ้ย เดี๋ยวใครจะนึกว่ามึงจะมาตรงนี้วะ
สายสิญจน์ด้วยใช่ไหมจัดไป
ได้ทูบแหละ
เออ ช่วยกันหาตะปู
ได้ทูบเลยใช่ปะ
ไปลงไหนดีเดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อน
ลงแถวบ้านโอ่งเลยพี่แถวนั้นแหละเออ
เครื่องใต้น้ำพี่ อ๋อแถวบ้านองค์ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่แถวบ้านนู้นแถวบ้านใหญ่แถวบ้านใหญ่เอาเครื่องไหนก็ได้
อ๋อนี่ไง ใช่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 
บ้านใหญ่ไม่มีบ้านใหญ่ไม่มีมีแต่ข้างล่าง
นี่มีใต้สะพาน
ก็แถวนั้นแหละเอา
งั้นผมฟาร์มผมไม่โดนไล่แล้วนะทิ้งทิ้ง
เออ เนี่ยความสะพานเนี่ยความสะพานบนคนหนึ่งเว้ยเนี่ย
เฮ้ย ผมได้ประคำสามพี่
ถือไว้ถือไว้ถือไว้มึงอย่าเพิ่งเอาไปต่อยแล้วกัน
อย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อย
กูวางสายสิญจน์ไว้ก่อนกูวางสายสิญจน์ไว้ตามจุดก่อน
เฮ้ยเฮียฝั่งนี้หาย
มีตะปูยังมีตะปูยัง
เฮ้ยคือสายสิญจน์เราพันแค่3ที่ก็พอนะเว้ยพันตรงเกตพันบ้านเชื่อมแล้วก็พันบ้านใหญ่โอเคปะแค่นั้นพอ
อยู่ศาลา
โอเค
จะได้ไม่เปลือง ใครเจอสายสิญจน์ก็เอามาวางไว้เลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเร็ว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 หาตะปูเร็วหาตะปูเร็วหาตะปูเร็ว
ตะปูมันอยู่บ้านไซอ่ะ
หาอยู่
ตะปูอยู่บ้านไซ
เดี๋ยวจะหาคนนี้ให้หาคนนี้ให้หาคนนี้ให้ มีใครพามาไหนปะเนี่ย
ผม ลากมาเล่นตุ่มผมลากมาเล่นตุ่มผมลากมาเล่นตุ่ม
เดี๋ยว
มาได้แล้ว
ผมเอาตะปูไปให้ได้แล้วไหมสวยได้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 
ไม่เป็นไร
ตะปูได้แล้วโอเค
ตุ่ม forever
ผมฟาร์มสะพานล่าง
เฮ้ยดักหน้าว่ะไอ้ตัวนี้มัน แวบ
สวัสดีนะครับ
เฮ้ยมันทิ้งผมเฮ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มาอยู่กูนี่แหละ
เดี๋ยวไป
แทนเท่าไหร่พี่
40
สวย
สดไหวไหมล่ะ
บนตุ่มบนตุ่ม
เอ้ยมียานตรงเกตนะ เอ้ยไม่ใช่
เอามันทิ้งผมแล้วมันไล่คนอื่นแทน
เอา ผมมุดท่อผมมุดท่อ
มียานตรงจุดโดด เฮ้ยบ้าน
ทิ้ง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 
ใหญ่ฟาร์มหมดแล้วบ้านใหญ่ฟาร์มหมดแล้วแสดงว่าบ้านโอ่ง
โอเคผมปาล์มตุ่มผมปาล์ม
โอเค
เออโอเคพี่
ตุ่มอยู่ เฮ้ยมันมาไล่ผมอีกแล้ว มาดักหลังด้วยตัวนี้
เอาแย่ละมันไล่ผมละ
เอาไปแล้ว ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เฮ้ยมาอีกแล้วโอเค
เชื่อตรงไหนมันยังไม่ได้ฟาร์มมั้งวะ
ฟาร์มตรงนี้อยู่
โอ้เบลเบลเลยหนักมาก <laughs>
เดี๋ยวเรอ
<laughs>
ไม่
เร็วเลยด้วยเหรอเขาอัปเดตมาใหม่เหรอ
ใช่เวลเลอร์ด้วยใช่ครับ
เฮียแผ่นนี้แม่งล้ำว่ะ
ทุกตัวเร็วหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
สวย
เอาของให้ตันก่อนเอาของให้ตันก่อนบ้านใหญ่ผม
ไล่เกาไล่เกาไล่เกา
พี่
ผมฟาร์มกลางผมฟาร์มกลางอยู่
เดี๋ยวเฮ้ยผมได้ประคำ โอเคผมเล่นก่อนผมเล่นก่อนผมเล่นก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ได้
ไม่ทราบครับลงมาแล้วลงมาแล้วตามผมมา
ลงมาไหนพี่
โอเคผม
ทางนี้
โอเคโอเคโอเค
โอเคผมว่ามีสามคำพี่
เออเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนมึงเล่นก่อนมึงเล่นก่อนกูฟังกูฟังเดี๋ยว
อ้าวไม่มาว่ะ
คำผมได้ปะคำผมได้ปะคำอยู่ไหน
โอเคโอเคโอเค ผัดกันเล่นพี่ผัดกันเล่นผัดกันเล่น
ออกเป็ดออกเป็ดบ้านไซ
โอเคโอเค
หนึ่ง สอง
สาม
สามอุ้ยโอ้โลจริงไอ้เชี่ยกูนึกว่าโลเด้งโลจริงนะโลจริง
สามใช่ปะ
สามคำ
นี่ตามผม
สามสามสาม
สามคำ
สี่
สี่
ตามบ้านใส่อยู่
ห้า
ห้า หก แล้วผมโอ้
โอเค
ไปเติมยาไปเติมยาเติ้ลไปเติมยา
ฟาร์มตุ่มต่อ อ๋อโอเคโอเค
ยาสองอันนี้จุดโดนไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนเติ้ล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 ผีอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านใหญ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 ่ ใบยามใบยามใบยาม
โอเคโอเคโอเค
เต้นตกลงมาเอายาได้เด้อ
อยู่ไหนวะผีอ่ะ
ได้ได้
ไม่ผีมันดัก
เอาผี โดนแล้ว
ผีไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้ผีเร็ว
1
ผีอยู่ไหน
6 7 8 6 7นะ7นะ7
โอเค
8
การแกเอง
8หมดแล้วพี่เจ็บหน่อย
เจออีกนะ
9 10
10
11 12 13 14ไม่ได้ขยับแล้วงานนี้
15 15หมดหมดนะครับหมด ฟาร์มตรงไหนกันเดี๋ยวผมลากไปที่อื่น
ไม่มีอ่ะ
มันไม่มีคน
เอาแล้วมันไล่กูอีกแก
กลาง <laughs> 15แล้วเว้ย
เขียนให้หน่อยทีพี่ว่า15แล้วอ่ะ
ทางนี้เป็นไปได้
15 15 15
สวย
ยาตุ่ม
ขององค์ยังมีเหลืออีกเยอะเลย
เฮ้ยมันไล่ผมมันไล่ผมเอา
ไปฆ่าซะดีๆ
เฮ้ยเฮียเกาะ
เหลืออีก
เดี๋ยวผมเล่นตุ่มนะผมเล่นตุ่มนะผมเล่นตุ่มนะผมพาผีเข้าตุ่ม
85มัด
โอเคฮะ เฮียกล่องเปิดมาหมดแล้ว
มียาหลังโอ่ง
มัน
ไม่
ไป
วับวับวับ
โผนี่โผนี่
ผมใช้ยานะผมใช้ยานะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ประคำสองมา
ใครโดนตีสักทีสองทีก็ใช้ยาได้เลยนะ
แล้วคำหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อ่ะ
อยู่นี่จ้า
16 อุ้ยโล16 นะ16 อยู่นะ
ใช้ยาเลยใช้ยาเลยยาอยู่กลางยาอยู่กลางยาอยู่กลาง
ไปตายซะ
เขาไปตีเลยเขาไปตีเลยเขาไปตีเลย
17
ลากมาลากมาต้น
17.5
เดี๋ยวหมายความว่าไง
<laughs> หมัดเล็กหมัดเล็กไงหมัดเล็ก
ยา
ตายไปเถอะ
18
โดนอีกครั้งเลย
เฮ้ย 18ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ต้องน้ำหมัดเล็กก็ได้นะ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
มันมียาในนี้นะยาในบ้านโอ่ง
8
8 8 8
ผมมีมัดสามอยู่ไหนอยู่ไหน
มีหมัดหนึ่ง
นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่
ผีอะ
โอ่ง
โอเค
กล่องมันไปหมดแล้วอะ
กำลังออกไปเก็ต มียานะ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  เฮ้ยพันธสินด้วยก็ได้นะ ผมพันธสินไปมาเทียบกัน
เออเออน่าจะดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่น่าจะไวกว่า
เฟดโอ้โหแม่งเฟดเลยวะ
เอ๊ะกล่องแห้งหมดเลยอะ
แต่ถ้ายันโดนนี่นับบวกสามนะ
ใช่ใช่ต้องบวกสามต้องบวก
อืมไม่รู้
เอ๊ะสายสิญ
ผีหายไปไหนวะ เฮ้ยผีหนี
เล่นเล่นเล่นกับเราหน่อยเถอะขอร้อง
สิบอุ้ย18
เฮ้ยติดโล่เว้ย
ปีมาตัดเฟดแล้วตัดเฟดแล้ว
มัน18ไปแล้วไม่ใช่เหรอ19วันนี้น่ะ
19ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
9
20
20
20ไปเติมยาไปเติม
21
21
ยาไปเติมยาเติมยา
22 23
23
ของมันตันนี่หว่า
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้ด้วยอ่ะ
โอเค
เฮ้ยยันออกเฮ้ยเอ้ย
วู้
23
โอเค
โอ้โน
อุ้ยเหี้ยติดโล่
อย่าเพิ่งเขาอุ้ย
เอ้ยผมกะไม่ถูกโทษที
ของตันนะของตันนะ
24
24 25
25
ไป
พิมพ์ให้ ตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่อะ
อีก75
เอา
26
ผมมีมัดหนึ่งอยู่ไหน
26
อยู่ว่าใจ
โอเค
ไล่ผมไล่ผมอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
ไม่รู้ว่ากินไอติมได้
โอ้เจ็บ
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลาง
โอเคผมมีสองหมัด
ผมใช้ยานะ
27
27
เจ็บ
28
28
29
29
30
30
30
30อ่ะพิมพ์ให้
31
31
เม็ด
32
32
33
33
33
34
34 35 36
35 36
โอ้ย
37
36แล้ว
38
เขาชนสายสิญจน์เหรอ
เจ็ดแล้ว
ไม่38พี่
38โอเค
อ๋อโอเค
ผมพูดตรง
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะมียาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ผิด
38 38 38 38 38 38วับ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 
38
โอ้นับอีกสามนับอีกสาม 40 41ดิ
42 42 42 42ผมต่อไปอีกหมัด
11 42ใช่ไหม
โอเคโอเค42
โอเคโอเค พิมพ์เลย
เร็ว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 
เฮ้ยเฮียพิมพ์ผิด
ยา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 อยู่กลางยาอยู่กลาง
2 ผมได้สองหมัดอยู่ไหนวิ่งมาวิ่งมา
เก
ใช้ยาก่อนพี่ใช้ยาก่อนอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
อยากเห็นเรื่องฝั่งผีมากเลยอะ
โดน
43 44
สี่สี่แล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
มามุดองมุดองมุดอง
ได้ได้ได้โดนไอติมไปอีกโดนไอติมไปอีก
ไอซินไอซิน
44บวกอีก3 47
47 47 47
47 8
มียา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 อยู่กลางยาอยู่กลาง
8
48นะ48 48
48
49 50
เฮ้ย
อีก
เร็ว
อยู่ไหนอยู่
50 มัด
31 ด้วย
ไหนอยู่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 ไหน
บ้านองบ้านองบ้านทิ้ง
50
mark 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 mark
ทิ้งทิ้งทิ้ง
mark ดิ
ทิ้งมันทิ้งมันทิ้ง
51 52
53 54
มันสี่แล้ว
มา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 
พันตัดสินได้นะพันตัดสินได้นะ
กายโดนกลาง
พัน
กลาง55อุ้ยเปิดโล
กดโล่กดโล่กดโล่
ระวังนะระวังนะ
56
56
57
57
58
58
59
60
60แล้ว
60 40มัด
40 มัดเว้ย
แล้ว
เราทำได้
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ของตันของตัน
61
ผีเว้ย
ของตัน
61
61แล้วเหรอ
รอคิวรอ
โอเคแล้ว
วิ่งย้อนให้วิ่งย้อนให้
62
62
2
63
6 3
63
64
64
65
6 66
67
67
68เอ้ย 67 67 67
ตัน
67 67
7 6 7นะ ทีละคน68
69
70 70
ยา ตรงกลางยาตรงกลางใครเจ็บอ่ะ
ใครยากก่อนใครหน้าแดงอ่ะ
เออ
อย่าอยู่ไหนพี่
หลังโอ่ง
เราอกก็มีกลางก็มี
อุ้ยอุ้ย
เท่าไหร่แล้วนะเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
70 70
70 70 เจอเลย
70
เขาอยู่วันวี
ไปไหนวะ อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยใครถือมาใครถือมาอะไรใครถือมา
กดโล่กดโล่กดโล่
ยาออกยาออก
11
71
โอเคต่อที่คน
อ้าว
71 71
อ๋อวาร์ป
วาร์ปวาร์ปวาร์ป71นะ 72
72
72 73
73
74
74
75โอ้โห
75
ต่อคิวอยู่
76
76
77
77
น่ากลัวมาก
78
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหน
79
19
80
80
80 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เฮ้ยมันนับ 80ไม่ได้เมื่อกี้นี่
79นะ 79 79 79
79 79 79 79
80โดน 80โดน
9 9
80โดนใช่ไหม
โอเค
81 82
ไม่กูต่อยไม่โดนไปโดนกูต่อยไม่โดน
3
82 82 82พี่
83 84
84 85
85
85
86 87
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็วเร็วเร็วใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วผมฉีดยาผมฉีดยา
2 87นะ
88
โอเค
89
เร็ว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 
ลากใส่ลากใส่เอาเร็วเลย
90
90
90
ยามียามียามี
91
91
92
92
2
เฮ้ย
93
93
เฮ้ยเฮีย
ยามียามีในโอ่งพี่
โอเคครับ
94
เฮ้ย6 หมัดเว้ย
โอ้ย
95
96
97 98
98 98
เฮ้ย2 หมัด2 หมัด
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ลากมา
ยา
ไอผีกระจอก 99
9 9แล้วอีกหมัดเดียว
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายมีใครมีไหม
หมัดเดียว เอ้ยใครมีหมัดบ้าง
มันเขียวมันเขียวมันเขียวไหมเงย
ชยาไปก่อนชยาไปก่อน
ไม่เอาไม่เอามาเขียวไม่เอามาเขียว
โอ้ยมีคนใจละมุน
ไปดิ
อยู่นี่
เฮ้ยมันไม่ตายอีกวะ
เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอเฮ้ย
อุ้ย
อีกวะเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายได้แล้ว
เออ เออ
โอ้ โห ไอ้ยังโคตรเหนื่อย เย้
เย้
เล่นแล้ววะ หนึ่งแท่นฆ่าผี
Impossible ได้เลย
โอ้โห โอ้โห
ฉันคอมพลีท
โคตรเหนื่อย
เอาว่ะเอาว่ะ